สวัสดีผู้ชมและกันนะครับวันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เลือกกับเกม Ride โฟ เกมขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบเน้นความสมจริงสมจังอ่านะครับ แล้วก็เจ้าเดิมนะครับ ตัวจอยที่ผมใช้ก็คือ เอ่อ พี เอส โฟร์ Controller หรือว่า DualShock พี เอส สี่ นั่นเองอ่านะครับก็จะ อ่าอธิบายดูคลิปนะครับว่าจะมีหัวแปลงตัวนี้ อันนี้คือหัวแปลงนะอ่านะครับเนี่ยเสียบเข้าตัวของจอแล้วก็อีกหัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี เสียบเข้ากับ PC นะครับ ซึ่ง เกมนี้ก็รองรับจอยตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมใดๆเปลี่ยนแปลงเลย เพราะว่ามันรองรับอยู่แล้วนะครับเนี่ยผมกดให้ดูเนี่ยผมเลือกอนาล็อกให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งหัวข้อที่จะมาทำวันนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับ ก็ เป็นภารกิจทำซ้ำวนไป ใครก็ ถ้าใครคุ้นชินกับคำนี้ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ก็ภารกิจ Weekly Challenge นั่นเองอ่านะครับ ภารกิจทำซ้ำวนไปก็คือจะเป็นโหมดในนี้ อ่านะครับ ซึ่งมันจะมาอยู่ในโหมด Weekly Challenge ก็จะเป็นการ สุ่มนะครับ แต่ละสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็น ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็สนามนะครับ ให้เรามาแข่งกันจับเวลาแต่ละสัปดาห์นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดที่ เอาไว้วัดทักษะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นนะครับ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นต่างๆ ก็จะมีพวก leaderboard นะครับ ก็เอาไว้จัดอันดับเองนะครับ ก็นี่แหละก็เป็นโหมดอีกโหมดนึงนะครับที่ เอ่อเป็นโหมดประจำสัปดาห์แล้วกัน ก็เป็นภารกิจแบบว่าใครอยากปั๊มปั๊มตังในโหมดนี้ก็สามารถทำได้นะครับอ่ะซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมี ดี แอล ซี อัปเดต ซึ่ง ตัวของเกม Ride โฟ ก็ต้องบอกว่าใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ หรือเปล่า <laughs> ใกล้สมบูรณ์นะครับ อ่านไปดู ดี แอล ซี นะครับ ตัวล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ อ่านผมเลื่อนไป เลื่อนไปนะครับ ดี แอล ซี เยอะเลยนะครับ มันจะมีทั้งตัวฟรีโบนัส พวกโบนัสอาจจะเป็นของฟรีนะครับ มันจะอัปเดตให้ฟรี แต่ พวกที่มันไม่ใช่โบนัสมันจะเป็น ดี แอล ซี ต้องเสียตังค์นะครับ ซึ่ง ล่าสุดที่ผมโหลดมาก็เป็นโบนัสก็คือของฟรีนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น Italian Style Pack สองอ่าอธิบายนิดนึงนะครับ ก็เป็น ดี แอล ซี ที่ต้องเสียตังค์นะครับ แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวผม เรียบเรียงรายชื่อนิดนึงนะครับ อันนี้คือ ดี แอล ซี ที่เสียตังค์ที่เขาใส่เข้ามาล่าสุดนะครับ ก่อนที่จะแบบว่า จะเป็น ดี แอล ซี น่าจะสองแพ็คสุดท้ายก่อนที่เกมมันจะเอ่อเนี่ยมันจะอัปเดตสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมอ่านชื่อนิดนึงนะครับ ดี แอล ซี เสียตังค์ล่าสุดนะ ตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมเอ่อ record อยู่ก็คือ Aprilia ไอ เอส วี โฟร์ นะครับ ปี สองพันสาม Racing Modify ตัวแข่งนั่นเอง เอ วี Agusta Rival แปดร้อย ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ตัว Nugget แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ ไอ เอส วี โฟร์ สองพันสาม นะครับ Ducati แปดแปดแปด เอส พี ห้า หนึ่งเก้าเก้าสาม แล้วก็ เอส พี ห้า หนึ่งเก้าเก้าสาม ที่เป็นตัวแข่งเอง ก็เป็น ดี แอล ซี ที่อัปเดตเข้ามาตัวเสียตังค์ล่าสุดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ผมยังไม่ได้ซื้อตัวนี้นะครับ เพราะว่า เอาแน่นอนอ่ะเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปไปนะครับว่า ตัวของเกมน่ะจะอัปเดตเสร็จสมบูรณ์ที่สุด ก็คือตอน ดี แอล ซี สุดท้ายเข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าอัปเดตพวก patch อะไรต่างๆที่เขายัดเข้ามาก็ จะเป็น ดี แอล ซี สุดท้าย ซึ่งนี่แหละก็น่าจะเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เดือนสุดท้ายก็เป็น ดี แอล ซี ตัวสุดท้ายที่เขาจะอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็รอให้มันอัปเดตเสร็จสมบูรณ์แล้วก็รอลดราคาทีเดียวก็สามารถไปเลือกซื้อหากันได้นะครับ แต่ผมก็จะรอให้เกมมันอัปเดตเสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียวนะครับ เพราะมันจะบางอย่างก็จะอาจจะอยู่ในช่วงลดราคา หรือว่าบางคนที่แบบว่าเฮ้ยชื่นชอบซื้อไปเลยแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรือว่าชื่นชอบยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ สามารถเลือกซื้อหากันได้เลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเกมนี้แหละ แต่ ไม่ได้ว่าพูดเกี่ยวกับโหมดที่เราจะเล่นวันนี้ครับ แต่พูดถึงว่าบ่นๆนิดนึง เพราะว่าตัวของเกมนะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าจะ ผมว่าน่าจะ อาจจะไม่ใช่เกมหลักสำหรับของผมแล้วนะครับ เพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะอัปเดตแล้วก็หลงทิศหลงทางไปไกลเลย แล้วก็ในศูนย์กลางชุมชนพวก กระดานสนทนาต่างๆเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ผม shift กับ Tab นะครับเนี่ย พวกศูนย์กลางชุมพวกกระดานสนทนานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับว่าพวกเนี่ยแต่ละคนที่เขาเอ่อเริ่มพูดหรือว่าเริ่มจะ มีความเห็นต่างๆ เกี่ยวกับตัวของเกมนะครับ ค่อนข้างที่จะเริ่มไม่ค่อยดีละ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเอ่อ Overwatch สอง นะครับ ที่เลื่อนไปแล้วไม่รู้ จะมาตอนไหน แต่นี่พูดถึงเกม Ride โฟร์ ก่อนนะครับ ว่าเนี่ยแต่ละอัปเดตนะครับ มันจะ มีขนาดอันนี้ตามกระทู้นะครับ ก็ ประมาณเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับเนี่ยอัปเดตแต่ละครั้งมันจะมีประมาณแบบว่าสามกิกสามกิกขึ้นไป ก็คือตัวขนาดเกมมันค่อนข้างที่เยอะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทีนี้ พอกลับมาปุ๊บ กลับมาปุ๊บ ทีนี้แต่ละคนนะครับเริ่มบ่นเกี่ยวกับพวก Fatal Error ซึ่งไอตัวนี้เนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อทีมผู้พัฒนานะครับ น่าจะต้องไปดูสักนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ไม่รู้ฝากถึงใครแหละ <laughs> แต่พูดถึงถ้า Fatal Error มาก็คือพวกเซฟเสียนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่เนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ โอ้ ไม่ไม่น่าจะพูดถึงเกมปี สองพันยี่สิบ ยังจะมีพวก Error พวกนี้อยู่นะครับ ก็ซึ่งผมก็เคยเจอในเกมไรสามนะอะไรเองแล้วก็ต้องลบเซฟแล้วก็เล่นใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรหงุดหงิดเลยพวกสติกเกอร์อะไรก็หายนะครับเนี่ย หรือว่าพวกเอ่อ Ride สามเนี่ยเขามาอวย Ride สามนะครับ ต้องบอกว่าเกม Ride สามเนี่ยก็เป็นเกมยอดฮิตอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็คือเกมภาคก่อนหน้านี้แต่ Ride สี่มาปุ๊บมันต้อง ทักษะในการขับต้องเพิ่มขึ้นเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งเริ่มบ่นๆกันแล้วนะครับนี่ problem พวก sound bug อะไรต่างๆ ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ไม่รู้อะไรหรือว่า ความคิดเห็นท่านคนท่านนี้นะครับ คิดเห็นเดียวกันกับผมเลยก็คือ เอ ไอ น่ะทำไมมัน <laughs> มันค่อนข้างที่จะไม่นิ่งนะครับ ไม่นิ่งก็คือมัน มันเหมือนว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นมานานเท่าไหร่นะ แต่คนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ก็ต้องบอกว่า เอ ไอ ที่ผมบ่นไปตั้งแต่คลิปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่นิ่งและ มันทำมาเพื่อ pro player โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ บางทีเล่นไม่ได้เลย หรือว่าผู้เล่นเก่าอย่างผมที่ Day one ผ่านมา โอ้โห ต้องบอกว่าบ่นหลายๆครั้งนะครับ ทำไมมึงอัปเดตแบบ แบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมันเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลย แล้วก็ มันทำให้เกมค่อนข้างที่จะเสียเลยสำหรับคนที่อยากเล่นคนเดียว คล้ายๆว่าเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าต้องมาโอ้โหจริงจังซีเรียสจริงจัง ซึ่งที่เขาอัปเดต เอ ไอ เข้ามาที่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยมันบั๊กหรือว่ามัน มันแย่ใน เอ่อ เอ ไอ ที่สมมุติเราจะเล่นในโหมด career ไอ้พวกโหมด career น่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเราต้องมาเก็บพวก achievement อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า มันต้องเป็นโหมดชิลอะอย่างเงี้ยง่ายๆมันต้องเป็นโหมดชิลก็คือเราแข่งได้เราสามารถเลือกเล่นชิลได้หรือว่าเลือกเล่นแบบจริงจังได้ แต่ปัจจุบัน เอ ไอ แม่งแบบ <laughs> คือระดับ ระดับแบบผู้เล่นใหม่เข้ามาปุ๊บปรับ easy ยังเล่นยากเลยนะครับ นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งที่แบบว่าเกมน่าจะพังไปแล้วนะครับมันเลยทำให้แบบว่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมหลักสำหรับผมแล้วก็ได้นะครับอ่ะ บ่นไปพอสมควรนะครับ ทีนี้เราเข้ามาสู่โหมด Weekly Challenge ที่เราจะทำภารกิจทำซ้ำวนไป แล้วก็ มอเตอร์ไซค์ที่เราใช้วันนี้ก็คือ Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จะเป็นรถที่เขาสุ่มมาให้ อ่ะ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็คือคันนี้นั่นเองก็คือ Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ อี เอ็ม สองพัน สิบเก้า ก็คือตัว เอ่อ ตัว Endurance ก็คือตัว Endurance ก็คือตัวขับ แบบ เอ่อ ระยะทางไกลๆนั่นเองนะครับ แล้วก็สนามที่จะใช้ก็คือ Donington Park เดี๋ยวผมให้ดูมอเตอร์ไซค์แบบชัดๆเลยนะ ผมน่าจะซื้อไว้อยู่มั้ง Garage นะครับ Aprilia อ่ะ Aprilia ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ อ่า นะครับ เนี่ย อาร์ เอส วี โฟร์ สองพันสิบเก้า นี่แหละตัวนี้นะครับ Endurance Modify ปึ๊บ เนี่ย คันนี้แหละนะครับ อันนี้คือลายที่ผมทำเองนะ แต่รถที่เขาเลือกมาให้มันจะเป็นลายแบบ เอ่อ simple simple นะครับ ลายแบบ normal เลย แต่ทีนี้ตัวคันนี้แหละที่เราจะใช้ขับวันนี้นะครับ ซึ่งตัว Endurance มันจะมีไฟหน้าด้วยนะครับ อ่า จะมีไฟหน้าแล้วก็มีวิงข้างด้วยนะครับ อันนี้คือลายที่ผมทำเองนะครับ ไปโหลดใช้กันฟรีนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่เราจะใช้จับเวลากันวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสนามดอนินดอนิงตัน สนามดอนิงตัน เป็นสนามสุดคลาสสิกนะครับ ก็เป็นสนามที่อายุอานามในที่จะใช้แข่งนะก็หรือว่าสนามที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดอนนิงตันอ่าดอนนิงตันพาร์คนะครับ ก็คือสนามแบบว่าสุดคลาสสิกในประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ หรือว่า ยู เอส ยู เค นั่นเองไม่ใช่ ยู เอส นะครับเนี่ยสนามนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเคยเป็นทั้งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ MotoGP มั้งอันอันนี้อันนี้ผิดไปก็ขอไป หรือว่า Superbike ก็ใช้แข่งสนามนี้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็น Formula One ยุคเก่าๆเลย ยุคประมาณสักปีประมาณปี เก้าสิบ ปี เก้าสี่ เก้าห้า ก็ยังใช้สนามดอนิงตันอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้นั่นเองอ่ะอธิบายนิดนึงนะครับ ทีนี้ไปโหมดจับเวลาเลย Weekly Challenge นะครับอ่ะผลไปสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับตัวเกมว่า <laughs> มันจะพังไม่พังก็อยู่ที่ทีมผู้พัฒนานะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ พวก Riding Ad ต่างๆนะครับ ผมอธิบายก่อนแล้วค่อยไปอธิบายเอ่อผมจะไม่อธิบายซ้ำนะครับ ก็ถ้าสมมุติใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอตัวนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าไอ้ Riding Ad ไอ้นั่นก็คือระบบความยากในการขับขี่นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ตัวเราในการขับขี่สามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะเลือกขับยากอ่าหรือว่าคุณจะเลือกกับแบบว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ ยากแต่คุณขับง่ายนี่แล้วแต่นะครับ เกมก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งมันจะมีเนี่ยระดับอย่างแรกนะครับ ระดับฟิสิกส์ physics simulation ก็คือการจำลองระบบฟิสิกส์หรือว่าน้ำหนักต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะมี Simplify ก็คือง่ายที่สุด Advanced ก็คือยากขึ้นมานิดนึง แล้วก็ Realistic นะครับ ยากที่สุดเลยนะครับ ซึ่งไอ้ Realistic เนี่ยรถมันจะเบาเป็นกระดาษเลยนะครับ หรือว่าโดนสะกิดนิดเดียวก็ล้มง่ายง่ายนะครับ ผมก็ปรับไว้ที่ Advanced แล้วกัน Transmission ระบบเกียร์นะครับ มีทั้ง Manual แล้วก็ Semi Auto นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเกียร์เองนะครับ หรือว่า Automatic Brake เวลาเราเข้าโค้งแล้วถ้าสมมุติเราเปิดตัวนี้ไว้มันจะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่เราปิดไว้ก็เราต้องเบรกเองนะครับ Joy Brake เบรกหน้าเบรกหลัง ถ้ากดแค่ปุ่มเดียวมันก็จะเบรกพร้อมกันนะครับ ถ้าเราเปิดไว้ แต่ถ้าปิดมันต้องเบรกแยกล้อหน้าล้อหลังนะครับ เอ บี เอส ก็ตามตัวนะครับ กัดล้อล็อก Off Track Help เวลาเราหลุดสนามที่มันไม่ใช่ที่มันเป็นหญ้านะครับ เป็นพื้นหญ้า เป็นพื้นกรวด มันจะลื่นมากกว่าปกติ ถ้าสมมุติเราเปิดไว้ปุ๊บ มันจะช่วยในการทรงตัวระดับหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้แล้วแต่คนนะครับ เปิดไว้หรือว่าปิดไว้นะครับ ซึ่งผมก็เปิดไว้เอาไว้กันเหนียวนะครับ ถ้า in มันจะมี manual กับ auto นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ก็คือระบบหมอบนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติทางตรงเราก็ต้องกดปุ่มอ่ะกดปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ เนี่ยไอ้เจ้าปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ปุ่มสามเหลี่ยม ถ้าสมมุติเราเข้าทางตรงปุ๊บ เราต้องกดเองนะสมมติเรา normal นะครับ ก็คือระบบหมอบนั่นเอง ถ้าสมมุติเราเปิด ถ้าสมมุติเราไม่กดไอ้ตัวสามเหลี่ยมนี้มันจะทำให้แบบว่าคล้ายๆว่าต้านลมคล้ายๆว่ามัน top speed มันไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้า automatic มันจะหมอบให้เราอัตโนมัตินะครับ Idea Trajectory Line ในการเข้าโค้งไลน์ในการเข้าสนามนะครับ ก็สามารถปิดไปได้หรือว่าเปิดเฉพาะตอนเข้าโค้งมันจะมีลายจุดๆๆเส้นปะบนถนนนะครับ ว่าตรงนี้ให้เบรกตรงนี้ให้เปิดคันเร่งตรงนี้ให้ผ่อนคันเร่งนะครับ ประมาณนั้นเองหรือว่าเราเปิดไว้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แต่ผมก็ปิดไว้นะครับ ส่วนรีไวเอาไว้กันเหนียวนะครับ เอาไว้กันเหนียวไว้ว่าถ้าสมมุติเราล้มปุ๊บเรากด อาร์ หนึ่ง อ่าเรากด อาร์ หนึ่ง ปุ๊บ มันจะ replay หรือว่าเออมันจะย้อนกลับไปในจุดที่เราสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้ แต่ทีนี้ก็ถ้าเป็นโหมดจับเวลาถ้าสมมติเราใช้ปุ๊บ มันจะไม่จับเวลาให้เราประมาณนั้นนั่นเองนะครับ หรือว่าเราไปเล่นออนไลน์มันจะปิดไอ้รีไวทิ้งไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ผมเซตไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่ายากไม่ถือว่าง่ายนะครับ ส่วนพวก Rider Gear ต่างอ่ะประมาณนี้เราไปลุยกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำกี่รอบดีกว่าจะได้เหรียญทองนะครับ ซึ่งสนามก็คือ Donington Park Circuit เป็นสนามสุดคลาสสิกอีกสนามหนึ่งนะครับ ที่เคยทั้งแข่ง Superbike MotoGP ด้วยมั้ง อันนี้มั้งนะครับ หรือว่าสนาม Formula One ในสมัยเก่านะครับ เป็นสนามสุดคลาสสิก แล้วก็เป็นสนามอีกสนามหนึ่งที่มีทั้งจุดยากแล้วก็จุดง่ายนะครับ ซึ่งไอ้ตรงโค้งตรงนี้แหละถือว่าเป็นจุดยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งลงเนินด้วย แล้วก็ต้องเบรกหนักด้วยนะครับ ประมาณนั้นนั่นเองมา ส่วน Bike Setup นะครับ อันนี้อธิบายขออนุญาตอธิบายสั้นๆเลยนะครับ Bike Setup ก็คือการ setup รถนั่นเองนะครับ มันจะมีการเซตช่วงล่างนะครับ Preload ก็คืออันนี้ตามความเข้าใจของผมก็คือความสูงความต่ำนั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละสนามนะครับ ผมก็ปรับไปประมาณนี้ ส่วนสปริงนะครับ ก็ความแข็งของสปริงนะครับ มีผลต่อการ absorb หรือว่าการรับแรงกระแทกนะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลย สปริงหน้าสปริงหลังสามารถปรับได้นะครับ ส่วน front shock absorb ก็คือการรับแรงกระแทกนั่นเองนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบหรือว่าแล้วแต่จินตนาการครับ rebound ก็คือแรงดีดกลับนะครับ ถ้าเลื่อนขวาปุ๊บมันจะดีดแรง แต่ถ้าเลื่อนซ้ายปุ๊บมันมันจะดีด มันจะไม่ค่อยดีดนะครับ เอาง่ายๆว่าความนุ่มนั่นเองนะครับ ผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ compression คือระยะยุบนะครับ ถ้าสมมุติเราซ้ายนี่อาจจะยุบมากนะครับ แต่ถ้าเลื่อนขวาปุ๊บอาจจะยุบน้อยนั่นเอง ความแข็งของมันนั่นเองนะครับ ความแข็งของมันผมก็ปรับไว้ประมาณนี้ ปรับไว้ประมาณนี้ ส่วนข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ rebound compression ผมปรับไว้ประมาณนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบและจินตนาการครับ มันมีส่วนเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยในการเข้าโค้งเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ว่า เอ้ย ทุกครั้งคุณต้องมาปรับนะครับ บางคนแบบว่าปรับ default เล่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเสริมแล้วกันนะครับ เป็นตัวเสริม แต่ไม่ใช่ว่าเป็นแบบว่า ถ้าสมมุติคุณปรับปรับได้เก่งปุ๊บ แต่ถ้าถามว่าฝีมือคุณฝีมือในการขับ คุณไม่ได้ว่า work สักขนาดนั้นก็อาจจะช่วยได้นิดเดียวนะครับ ส่วนระบบเกียร์ผมปรับไว้ประมาณนี้อ่ะผมปรับไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก็พวกเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์อ่ะหรือว่า default ดีกว่า Aprilia ผมว่าเกียร์มันยาวอยู่นะ ก็คือมันจะเน้น top speed อยู่นะครับ calibration อ่ะปรับไปมั่วๆนี่แหละนะครับ พวกอย่างอื่นก็ประมาณนี้นะครับเบรกพวกโช้คพวกความยาวก้าน เขาเรียกว่าโชคหน้าประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มั่วๆไป <laughs> ส่วนยางนะครับ มันจะมียางให้เลือกยาง soft อ่ามันจะมี soft medium hard นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเอ่อลองเลือกยาง soft ก่อน รอบแรกเลือกยาง soft นะครับ มันจะช่วยในการเกาะ แต่ก็อุณหภูมิมันจะร้อนเร็วนะครับ ก็มันก็มีผลในการจับเวลานะครับ ส่วนยาง hard นะครับ มันจะมี medium hard soft medium ก็คือไอ้ hard เนี่ยก็คือมันจะระยะระยะในการ เอ่อการใช้มันจะมีระยะมากนะครับ เหมาะกับการขับ endurance แต่พูดถึงว่าถ้าสมมติเวลายางมันเย็นเกินไป หรือว่าอุณหภูมิมันเย็นเกินไป มันจะไม่เกาะถนนเหมือนกันนะครับ คล้ายๆแบบว่าคนละแบบว่าคนละคนละมุมกับยาง soft นะครับ ถ้ายาง soft มันร้อนเร็วมันก็ไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะครับ มันร้อนมากอ่ะประมาณนี้ผมเซตไว้หน้าหน้า soft หลัง medium นะครับ จะช่วยในการเข้าโค้งเล็กๆน้อยๆอันนี้แล้วจะจินตนาการของคนนะครับ มา ไปดูกันเลยนะครับ Aprilia เนี่ยโค้งนี้ผมว่ายากนะ เพราะว่ามันเป็นต้องใช้เบรกหนักเลยนะครับ โค้งนี้ก็เปิดค่อยๆไปนะครับ เปิดค่อยๆเปิดคันเร่งนะครับ เสียง วี โฟร์ Aprilia นะครับ เออเข้าขวานะครับ โค้งนี้ก็กะระยะ อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ โค้งตัวนี้ผมว่ายากแหละ ปึ๊บลงเนิน เนี่ยปึ๊บเชดลงเนินปึ๊บ เออเข้าขวานะครับ พยายามอย่าตกสนามนะครับ ถ้าตกสนามปุ๊บมันจะไม่จับเวลาให้เรานะครับ เนี่ยเสียง วี โฟร์ เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ขวานะครับ อ่าประคองคันเร่งไปนะครับ เออขวานะครับ เปิดคันเร่งเต็มที่ เออไปเลยนะครับ ตรงนี้จะยากเลยนะครับ เป็นโค้งสลาลมนะครับ สลาลมพยายามอย่าตกขอบสนามนะครับปึ๊บ เปิดคันเร่งไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ยากอยู่นะครับ ต้องไปใช้เบรกหนักนะครับ ใช้เบรกหนักนะครับ เป็นคล้ายๆโค้งยูเทิร์นนั่นเองนะครับ เออ พอไหวอยู่นะครับ ตัวนี้ใช้เกียร์หนึ่งไปเลยนะครับ เออคันเร่งนะครับ อ่าได้เหรียญทองนะครับแหมชิวๆเลยนะ อ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับสำหรับสนามดอนิงตันโอ้โหเกือบแล้วกันโอ้โห สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การจับเวลา Return to Pit หน่อย ปึ๊บแล้วก็ A Session นะครับ ประมาณนี้ให้ดู replay สักนิดหนึ่งอ่านะครับ เนี่ยก็คือเกมในโหมดจับเวลา Weekly Challenge ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการจับเวลาโดยการสุ่มรถแล้วก็สุ่มสนามมาให้เราขับนั่นเองนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ รถแต่ละคันก็ อาจจะไม่ได้ขับง่ายแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเขาจะเน้นรถเดิมๆหรือว่ารถที่ มีศักยภาพที่ค่อนข้างที่ใกล้เคียงกันนะครับ ให้เราจับเวลาเองเนี่ย ในนี้ก็จะเป็น R Aprilia อาร์ เอส วี โฟร์ ในรูปแบบเลอมังหรือว่า ขับแบบ Endurance นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูไปนะครับ ซึ่งโหมดนี้สามารถปั๊มตังค์ได้นะครับ ก็คือเป็นโหมดที่ถ้าสมมุติเราได้เหรียญทองปุ๊บเราจะได้ตังค์เยอะนั่นเองนะครับ โค้งนี้ยากเลยนะครับ ก็คือมันจะ ขับมาด้วยความเร็วปานกลางถึงสูงนะครับ แล้วก็เป็นโค้งลงเนินด้วย เราต้องใช้เบรกหนักๆด้วยนะครับ เออค่อยๆประคองนะ เพราะว่าโหมดนี้ถ้าสมมุติเราตกสนามหรือว่าเรา เผลอไปเหยียบหญ้านะครับ หรือว่า ไปกด replay นั่นเอง มันก็จะ reset ให้เราใหม่นะครับ คือมันจะไม่จับเวลาให้รอบนั้นๆนั่นเองเนี่ย ก็ต้องถือว่าเกมก็ยังอยู่ในระดับที่แบบว่าภาพสวยนะครับ กราฟิกสวย แต่ตอนนี้ gameplay ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเขาพัฒนาหลงทิศหลงทางไปไกลนะครับ ก็คือเขาไป buff buff หรือว่าเพิ่มความสามารถของ เอ ไอ จนแบบว่า ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ หลายๆคนเลยหรือว่าผู้เล่นหน้าเก่าอย่างผมเองก็ไม่ค่อยไหวกับระบบที่แบบว่าคุณไป buff ไอ้พวก เอ ไอ แล้วแบบว่ามันเกินเลยเกินเลยไปไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ไม่ว่าคุณจะปรับแบบ easy แล้วแต่ก็ยังเล่นยากอยู่นะครับ นี่เลยคือ <laughs> ความยากของเขานะครับอ่ะประมาณนี้นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยโปรเซสเดี๋ยวดูตังค์ที่เราได้นะครับ ปึ๊บหนึ่งนาที สามสิบเอ็ดจุดห้าแต่ เหรียญทองก็หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดจุดหกเองนิดเดียวจริงๆนะครับ ตังค์ที่เราได้นะครับเนี่ยเห็นไหมได้ประมาณเท่านี้เลยนะครับ ก็คือตังค์เนี่ยได้เยอะจริงๆนะครับ ในโหมด Weekly Challenge ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หากใครชอบไลค์แชร์กดแชร์ใครใจดีก็ Subscribe ให้ด้วยวันนี้ก็โหมด Weekly Challenge ภารกิจทำวนไปนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะมีการสุ่มรถนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องพูดถึงในณขณะนี้ว่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมหลักสำหรับผมแล้ว เพราะว่า ถึงแม้ผมจะชอบชื่นชอบเกมนี้เองก็ตามนะครับ แต่ผู้พัฒนาหรือว่า Developer เอ่อพัฒนามาลงทิศลงทางนะครับแหมเอาซะแบบว่า pro player จนไม่ค่อยไหวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ให้ใครชอบไลค์ชอบกดแชร์กันจีดีก็ subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ขออนุญาตจบคลิปวิธีนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เองวันนี้ก็channel เล็กๆ วันนี้มาเอ่อเล่นเกมให้ดูนะครับ เกมขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบสมจริงเกม Ride four นั่นเอง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้